สวัสดีครับ ผมนายธนพงษ์ศรีเหมาะ เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยพละศึกษาวิทยาเขตอ่างทองนะครับ วันนี้ผมจะมา สัมภาษณ์ในเรื่องภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานกับอาจารย์กุหลาบขุนทองพันธ์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้อาจารย์แนะนำตัวแล้วก็ประวัติการทำงานของอาจารย์นะครับ
ค่ะ คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูกุหลาบขุนทองพันธ์สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าหลวง ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็สอนอยู่ในระดับประถมศึกษานะคะ เป็นครูประถมที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาตรีนะคะ ปัจจุบันก็นะคะเป็นครู ชำนาญการพิเศษนะคะ อยู่ที่โรงเรียน แห่งนี้ค่ะ
ครับ แล้ว แนวทางการสอนของอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างครับ
แนวทางการสอนนะคะคุณครูสอนในระดับประถมนะคะ
ครับ
ก็มีแนวทางการสอนที่ จะต้องสอนเด็กซึ่งเป็นเด็กเล็กนะเด็กเล็กเนี่ยเราต้องสอนแบบ ใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ สอนจากการปฏิบัติจริง สอนจากการทดลองการรู้แจ้งการเห็นจริงที่ให้เขาได้ปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ เราจะนะต้องมีจุดมุ่งหมายให้กับเขานะบอกจุดมุ่งหมาย บอกความสำคัญ บอกแนวทางบอกปลายทางเขาว่าเราต้องการอะไร แล้วให้เขาเนี่ยหาความรู้นะคะ หาความรู้โดยเราเนี่ยเป็นผู้ที่แนะนำแล้วให้เขาเนี่ยได้ปฏิบัติตาม หรือปฏิบัติจากของจริงเด็กเล็กต้องใช้สื่อนะคะ เพื่อทำให้เขาเนี่ยเข้าใจนะคะ แล้วเราต้องเป็นแบบอย่างให้กับเขา เพราะเด็กเล็กเนี่ย เรา เปรียบเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็น แม่ปูกับพ่อปู ถ้าเราเดินไปอย่างไรนะคะ เราเดินตรงเขาก็จะไปตรง เราเดินเฉเขาก็จะไปเฉเพราะเขาดูแบบอย่างเรานะคะ เด็กเล็กเนี่ยเป็นเด็กที่ สอนง่ายนะสอนง่ายเชื่อฟังนะคะ แต่เราต้องมีเทคนิคการสอนมีหาแบบรูปแบบการสอนหลายๆอย่างที่ทำให้เขาเนี่ย สนใจนะมีสื่อมีอะไรที่พาปฏิบัติจริงทดลองจริงนะคะ ได้เห็นผลทันตาในขณะนั้นเขาก็จะชอบแล้วก็ทำให้เขาสนุกสนานกับการเรียนที่อยากเรียนกับเราค่ะ
ครับ อาจารย์มีความรู้ทางด้าน ภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานอย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องของนะคะภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานนะคุณครูอยากจะอธิบายนิดนึงว่า ภูมิรู้เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องศึกษาหาความรู้นะคะอยู่ตลอดเวลามีการทบทวนมีการ นะคะมี ศึกษาหาความรู้โดยการไป หาเทคนิคเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ สื่อต่างๆนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ แต่ว่ามันต้องอยู่ในกฎระเบียบด้วยนะคะ ของทางราชการ นั้นเราทำอะไรเราต้อง นึกถึงทางราชการด้วย เพราะว่าเราเป็นข้าราชการครูนะคะ ครูคำว่าครูเนี่ยเป็นแบบอย่างนะคะ นั้นครูต้องนำแนวทางที่ดีนะคะ ไปสู่เด็ก มีการเตรียมการสอนล่วงหน้าก่อนที่เราจะสอนเด็ก เราต้องทบทวนหาความรู้ก่อน มิฉะนั้นเราจะไม่มีความรู้อะไรที่จะไปบอกเด็ก พอเด็กถามปุ๊บเนี่ยเราอาจจะตอบเขาไม่ได้ ถ้าเราไม่เตรียมการล่วงหน้า นั้นเราต้องคิด ทบทวนถึงปัญหาในอดีตนะ เราเป็นครูผ่านมาแล้วเนี่ยในอดีตเป็นยังไงนะคะ เราทวนที่ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วเราต้องเมื่อเรารู้อดีตแล้วเราต้องกีดกันไม่ให้มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วก็เราจะต้องคิด สร้างสรรค์นะคะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ในอนาคตนะคะ เพื่อว่าเราจะได้เด็กที่ดีในสังคม แล้วก็เป็นเด็กที่ดีในอนาคตของชาติต่อไปนะคะ เพราะเราเปรียบเหมือนว่าครูคือผู้สร้างนะคะ ครูคือผู้สร้างผู้นำทางผู้ชี้เส้นทางชีวิตให้กับเขาว่าเขาจะไปได้ดีขนาดไหนขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ส่วนภูมิธรรมนะคะ ภูมิธรรม นะแน่นอนเหลือเกินคำว่าธรรมเนี่ยต้องมีศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ เราต้องยึดมั่นนะคะจรรยาบรรณของครู เพราะการที่เป็นครูนั้นเราจะต้องมีจรรยาบรรณนะจรรยาบรรณเนี่ย9ประการนะครูต้องเป็นผู้ที่มีศีลธรรมนะคะ อยู่ในเบญจศีลเบญจธรรมนะคะ อยู่ในศีลห้าอยู่ในพรหมวิหาร4แล้วก็มีสังคหวัตถุ4เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กมีน้ำใจเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็น กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เคารพซึ่งกันและกันอย่างครูนะก็ต้องไหว้ ครูด้วยกันไหว้ผู้บริหารไหว้เพื่อนครู หรือแม้กระทั่งเด็กนะคะ เด็กเราก็ต้องเป็นตัวอย่างให้เขาดูให้เขาเห็นว่าคุณครูไหว้กันนะเพราะนั้นหนูซึ่งเป็นเด็กหนูก็ต้องไหว้คุณครู หรือเพื่อนไหว้เพื่อน หรือนะพี่นะ พี่ก็ต้องดูแลน้อง น้องต้องไหว้พี่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันทำให้เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วคุณครูก็ต้องใช้หลักธรรมาธิบาลนะธรรมาธิบาลคืออะไรธรรมาธิบาลก็คือ ต้องมีความรับผิดชอบ เราจะต้องไม่แบ่งชนชั้นว่า เด็กคนนี้เป็นลูกทหาร เด็กคนนี้เป็นลูกครู เด็กคนนี้เป็นลูก ตำรวจ เด็กคนนี้เป็นลูกชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน เป็นเกษตรกร เราจะไม่แบ่งชนชั้นเด็กเด็ดขาดนะคะ นั้นเราเป็นครูเราจะต้องให้ความเป็นกันเอง ให้ความเสมอภาคกับเด็ก ให้ความรัก ความเข้าใจ ให้ความสงสารเมตตากับเขานะคะ แล้วเราก็ต้องทำงานด้วยความ ต้องใจรักด้วยนะคะ การที่เราเป็นครูเนี่ยเราต้องใจรักด้วยนะคะ เพราะถ้าใจเราไม่รักปุ๊บ เรามาโรงเรียนเราก็ว้า เบื่อจังวันนี้ ขี้เกียจ ไม่อยากสอน ไม่อยากทำเลย ก็จะไม่เกิดผลอะไรกับเด็ก แล้วก็จะไม่เกิดผลดีกับเราด้วย เพราะเรามุ่งมั่นมาทางนี้แล้ว เราต้องทำตัวเองให้สำเร็จ ให้ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางในเส้นทางของเราได้นะคะ เพื่อเราจะได้นำเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของเรานะคะ เราต้องสร้างให้เขานะคะ ส่วนภูมิฐานแน่นอน การที่จะเป็นครูนั้น อย่างเราเห็นคุณครู โอ้โห เราเป็นสมัยนักเรียนใช่ไหมคะ คุณครูคนนี้แต่งตัวหล่อ แต่งตัวเท่ โอ้โห smart นะ โอ้โห คุณครูคนนี้แต่งตัวเนียบรีดผ้าทุกวัน ใส่รองเท้า ขัดมันเลี่ยม หวีผมสะอาด หน้าตาสดใส ยิ้มแย้มแจ่มใส เราอยากเรียนด้วยไหม คุณครูถามก่อนว่าเราอยากเรียนคุณครูไหม อยากเรียนไหมคะ
ไม่ครับ
ฮะ
อยากเรียนครับ
เราอยากเรียนเห็นไหม เราเห็นคุณครูหล่อครูสวย โอ้โห วันนี้สดใสเหลือเกิน เราก็อยากเรียนนะคะ เพราะนั้นเราต้อง การที่เราจะเป็นครูสอนนั้น เราต้องทำตัวเองก่อนนะ ก่อนออกจากบ้านนี่แต่งตัวให้มันสะอาด แต่งตัวให้มันเรียบร้อย ส่องกระจก วันนี้หล่อหรือยัง วันนี้สวยหรือยังนะ เราต้องดูตัวเราเองให้ดีก่อน เราสังเกตได้เลย พอไปถึงโรงเรียนเนี่ย คุณครูเป็นครูประถม วันไหนคุณครูแต่งตัวสวยเนี่ย ก็จะวิ่งมากอดเลยนะ แล้วก็บอกว่าคุณครูคะ วันนี้คุณครูสวยที่สุดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเขารัก เขาชอบ เขาอยากเห็นคุณครูสวย เขาอยากเห็นคุณครูสดชื่น เขาก็มีกำลังใจที่จะเรียน อยากเรียนด้วย ถ้าวันไหน คุณครูแต่งตัวไม่สวย หน้าไม่แต่งผมไม่หวีกระเซาะกระเซิงมาเหมือนเพิ่งตื่นนอนมา เด็กหน้ามุยใส่ คุณครูค่ะ วันนี้ทำไมคุณครูไม่สวย เห็นไหม เด็ก เด็กไม่มีกำลังใจแล้ว เด็กไม่อยากเรียนแล้ว นี่เราต้องทำตัวเองให้มีภูมิฐานด้วยนะคะ การที่เราจะสอนคนอื่นนั้น การที่เราจะดูแลคนอื่นนั้น เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะ เพื่อว่าคนอื่นจะได้ชื่นชมในตัวเรา อันนี้นะคะเป็นภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิฐานที่ นักศึกษาจะต้องนำไปใช้ แล้วก็ จะต้องเดี๋ยวจบไปนะ นักศึกษาจะต้องเอาไปปฏิบัติในข้อนี้นะให้ได้อย่างที่คุณครูบอกกับหนูนี่แหละนะคะ
ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
ยัง หลักการในการดำเนินชีวิต ของอาจารย์
อืม
ปฏิบัติยังไงบ้างครับ
เออหลักในการดำเนินชีวิตใช่ทุกคนที่เกิดมาจะต้องมีหลักให้กับตัวเองถ้าหลักมันล้มก็เหมือนไม้ที่ปักอยู่ในเลนนะคะเลนที่มันแบบมันเละอะมันไม่มีจุดหมายอะมันก็ล้มโดนนิดนึงมันก็ล้มถูกไหมคะถ้าเราไม่มีจุดหมายปลายทางให้กับตนเองเพราะนั้นการที่เราจะประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตนั้นเราต้องมีหลักนะมีหลักให้กับตัวเอง
ครับ
อย่างของคุณครูเนี่ยคุณครูใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งทำให้การดำเนินชีวิตของคุณครูเนี่ยประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จยังไงประสบผลสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตแบบพอประมาณนะคะ คือพอประมาณไม่ใช้ไม่มากไม่ใช้ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะเราใช้แบบพอดีพอมีพอกินพอใช้ไม่ขัดสนแล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ หลักอีกข้อหนึ่งนะคะ นะคือการมีเหตุและมีผล การที่เราจะประสบผลสำเร็จนั้นเราต้องมีเหตุมีผลนะทำอะไรก็แล้วแต่นะเราต้องคิดถึงความรอบคอบความอดทนความเพียรความพยายามที่จะนำตัวเราเองนั้นให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของเหตุและก็ผลนะคะไม่เอาใจตัวเองเป็นใหญ่นะต้องรู้จักฟังเหตุผลของคนอื่นแล้วก็ยึดหลักนะด้วยว่าเหตุผลของใครนะเป็นอย่างไรเราต้องฟังผู้อื่นด้วยไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองนะคะไม่งั้นเราจะดำเนินชีวิตได้ไม่ประสบผลสำเร็จแล้วก็การดำเนินชีวิตอีกจะต้องเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายการที่เราเป็นครูนะเราเพิ่มรายได้เรามีเงินเดือนประจำซึ่งเงินเดือนมันไม่ได้มากนะเราต้องใช้เวลานอกเวลานะอาจจะเป็นช่วง เลิกเรียนแล้วนะเลิกกิจกรรมแล้ววันหยุดเวลาว่างนะเราไปเพิ่มรายได้อาจจะไปทำ ธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นไม่ได้เบียดเบียนเวลาราชการนะคะเราก็เอาไปทำตรงนี้เพิ่มรายได้ให้กับตนเองนะคะลดรายจ่ายรายจ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยนะคะอย่างเช่น วันนี้นะไปกิน เที่ยวคลับเที่ยวบาร์ไปกินห้องอาหารไปกินอะไรที่มันหรูหรามันเวอร์มันเกินตัวแบบนี้นะคะเราก็ต้องตัดนะคะเราต้องตัดเราอาจจะใช้แค่สักเดือนหนึ่งอาจจะ1ครั้งนะคะเพื่อเพิ่มชีวิตมีความสุขหาความสุขให้กับตนเองแต่ว่าไม่ใช่ทุกอาทิตย์นะคะแต่คุณครูไม่เสนอแนะข้อนี้ว่าถ้าเรา เพิ่ม เราเพิ่มรายได้แล้วลดรายจ่ายด้วยวิธีการไปเที่ยวคลับเที่ยวบาร์อย่างนี้คุณครูก็ไม่สนับสนุนนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งฉลาดซื้อฉลาดใช้นะคะจะซื้ออะไรต้องรอบคอบใช้อะไรต้องมัธยัสถ์ต้องประหยัดนะคะแล้วก็ใช้ นอกจากนี้แล้วเรามีเวลาว่างเราก็ไปช่วยเหลือชุมชนนะจะทำให้ชีวิตเรามีสีสันจะทำให้ชีวิตเรา สดชื่นนะคะได้ไปพบ เพื่อนฝูงได้ไปพบสังคมได้ไปพบชุมชนที่ดีเราได้มีส่วนร่วมตรงนั้นก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีชีวิตที่ ราบรื่นนะคะแล้วก็หลักการดำเนินชีวิตที่สำคัญก็คือเราใช้เราจ่ายเราต้องมีการจดนะจดรายรับเราได้เท่าไหร่รายจ่ายเราได้เท่าไหร่ นะคะรายจ่ายเราจ่ายอะไรไปบ้างมาบวกลบคูณหารกันซิว่าเดือนนี้ รับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่แล้วมันขาดทุนหรือว่ามันได้กำไรนะต้องคิดถึงในแง่ของเศรษฐกิจตรงนี้นั้น การที่เราจะมีชีวิตอย่างมีความสุขชีวิตคุณครูนะคะเป็นชีวิตที่ มีเกียรตินะคนยกย่องคนศรัทธาคนนับถือเรานั้นเราก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างทั้งในด้าน การเรียนการสอนที่เราจะต้องเป็นอาชีพหลักของเราแล้วก็ดำเนินชีวิต เพื่อประสบผลสำเร็จ ในด้านนี้อีกด้านหนึ่งด้วย
ครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ อาจารย์กุหลาบขุนทองพันธ์ที่มาให้ความรู้ในเรื่องภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
จ้าสวัสดีจ้า